ขอเบิ่งหน่อยเด้อ ปอโธ่ โอ้
เน่านี่มือเองเจ้าที่มันอย่าง
ยังไง ดูดิ มันบ่รักเลย
แข็งเลย
โอ้ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ สวัสดียามค่ำคืน คืนนี้พากันมาหาอยู่หากินอีกแล้วหลังจากที่ฝนหยุดตก มากับพ่อน้องเจ้านายด้วยครับ ฟังเสียงพี่น้อง เฮ้ยขึ้นฮอดบ้านเนาะ พี่น้องทางอยู่ไกลได้ยินเสียงกบเสียงเขียด มันห้องอยู่ใช่นี่
อ๋อนี่เป็นหกเหรอ
โอ้ ต้อง
มีน้ำมีเป็นหกเหรอ
มันคือห้องขนาดเลย น้ำมันอยู่ใสนี่ โอ้มันห้องในป่า บ่าวเคนลงมาแล้วพี่น้อง อึ่งมันอยู่ข้างล่างครับ นี่ดิ
แล้วคนยาให้
จับง่ายบ่
จับง่ายมาละ นี่ นี่
นี่
บุลักเด้อเด้อ
น่ะ เออ จับง่ายจับง่าย โอ้เสียง บ่ได้ยินอย่างเลยบัดนี้
<laughs> มีเพิ่มเดียวเดียวเลย
โหเออ โอ้ น่ะ สองตัวสามตัว
เหยียบหัวมันยังมาตีเลย
บ่ขยับเลยเนาะ
บ่
ดิดิ ดิ เต็มเลย เร็วเร็วเดินไปแล้ว
บ่ทัน
โอ้เสียง นั่น
อ๋อเลยเสียงมัน
บ่ได้ยินเสียงอย่างเลยพี่น้อง คุยกันยังบ่รู้เรื่องเลย อ๋อแถวนี้นี่หลาย
สองโต๊ะ
โอ้สามตัว สี่ตัวอยู่นี่ ดูนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก สอง เดี๋ยวอีกสอง
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
นี่นี่ขึ้นมานี่ตัวนึง โอ้โห จับง่ายขนาดขึ้นแล้วพุทธข้างหลังนี่
เฮ้ย
นี่
โอ้ย
ขึ้นไปเกาะอยู่ นี่ข้างหลังขึ้นอีกแล้ว
เดี๋ยวพยายามกลับมา
อ๋ออยู่นี่ไหม
โอ้จับมันมือแบบนี้
จับมันมือเลยแบบนี้ มันบลัก
เออมันบลักเลย
อืม อ่าน ลุดมือ ลุดมือมันลื่น เดี๋ยวมันขึ้นใหม่ น่ะ โอ้ของอล่ออล่อเต็มเบิด อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ เสียง
เอ้ามาจับ
แถวนี้น้ำลึกๆเนาะ
อืม
ก็พุ่นตามัน เราต้องเหยียบหญ้าไว้ก่อนเนาะ
อ่าเหยียบหญ้าเลยเหรอ
หาไปตามป่าหญ้าแบบนี้
มืดขนาดนี้
กบเนี่ยเขาเข้าไปเบิ่งอยู่ซะเนาะ
อืม
อันนี้มาจับอึ่งก่อนพี่น้อง อึ่งออกหลายหลาย โอ้ ลอยตุ๊บป่องอยู่ อ่าเถอะ โอ้ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว โอ้ยมาทันโอ้ยมาทัน
นั่นนั่นนั่นมันจะไปเลยฮะ
เต็มเลย นี่ขึ้นมาแล้ว แป๊บเดียว ทันคือเก่า อ๋อคุณบอก
อ๋อแป๊บเดียว
จับแป๊บเดียวครึ่งพุงแล้ว โอ้โหลอยอยู่ ปอดข้างหน้าเขา เสียงมันคือพลึกแท้
เออมันเป็นพักพักไทยพักมันเลย
<laughs>
มันก็จะขึ้นความฟากอะไรบ้าง
เบิดแล้วทางนี้ มันแห้ง
โอ้ยกบตัวเป็นไงเลย กบกบกบ
ไล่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 
โอ้ยเสียงคนกัน
อ๋อ พี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
เออคุณเนาะคุณเนาะ
เต็มเลย โอ้ โอ้ โอ้เต็มเลย อ๋อนี่เมตร
เออ
<laughs> จับเอาจับเอา เป็นสิบมุมนี่ พี่น้อง ปอพี่น้อง โอ้ยจับบ่ทัน พบไปใส่แล้วเนาะบัดนี้ เต็มเลยครับพี่น้อง โอ้ <laughs> จับอย่างเดียว
จับอย่างเดียว
เนี่ย ดูดิ มันบ่รักเลย
เต็มเลย
โอ้ <laughs> ลอยลอย จับง่ายขนาด
อืมจับโคตรง่ายเลย
มันบ่หนี อืม
เข้าไปใส่แล้วเนาะ
ไปแล้วกบเฮา โอ้โหโหบุบุไปโหแม่นเหรอฮะ ถ้าอึ่งอึ่งอ่างมันสิบ่หนีแบบนั้นเนาะ
นี่สองตัวมันกำลัง พบกัน นี่นี่นี่เห็นว่ามันกอดกันอยู่ฮะ
มันกอดคอกันอยู่ อืม <laughs> มันกอดคอกันแล้วพุทธอ่ะเต็มหมดเลย แพ็คคุบ
นี่
นี่ กอดกันอุ้มหลุ่มเลย
น้ำลึกเนาะน้ำอยู่เนาะ
น้ำลึก อื้อหือมาทัน กบเฮาหนีไปแล้ว โอ้โห อ้าวโดนจับ หลายๆแล้วเฮ็ดไปเลยเนาะแบบนี้
หลายพวก
มันหลายโพดพี่น้องมันเยอะเลยล่ะครับ ดูดิ ดูดิเกาะกิ่งไม้อยู่ เออ เดินปานนี้มันยังบ่หนีอยู่ อืม อ๋อ วุด วุด หลายคักหลายคักพี่น้อง เต็มเลยในน้ำนี่ ดูดิ โอ้โห งูตาเห งูตาเห จะได้ลอยอยู่เลย เห็นไหมฮะ ลอยไปพุ่นเลย ถ้าได้ได้ลอยอยู่เลย <laughs> ทางไฟทางมันเด้อ
ถอยเฮาสนะ
<laughs> โดนรัดหน้าแล้วเอาสองตัวนี้ก่อน
รัดหน้าช็อตกัด
เอาสองตัวนี้ก่อน
จับข้างหลังมาได้เยอะแยะ
หาจับทางหลังพี่น้อง โดนลัดทางแล้ว พี่น้อง
เต็มเลยเด้อนี่
โอ้ยลึก
แป๊บเดียว
เดี๋ยวจะพากันจับกลับไปนี่ครับเดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันหาสิได้กบอยู่บ่ พี่น้องพอพากันมาในสระ ปลาบืนปลาบืน พุดปลาบืนเต็มเลยพุดอ่ะ จับเขานี่หัวจับได้ได บืนมาจากไหนฮะ ปลามันจะบืนออกไปหนองหนองที่เรา นั่นกันพี่น้องเฮ้ยปลาขาวเต็มเลยพุดอ่ะ ข้างในนี่ ใส่ถุงปี้เอาไว้ พุดอ่ะ ปลาบืน <laughs> ปลาบืนพร้อม โอ้ พุดอ่ะ ปลาบืน ข้างล่างดิ
มือ มือเตอเฮียไปซิวมาเนาะ
มันจะลอย โอ้เหปลาซิวมานี่
ซิวบ่อัน
ทางนี้มีบ่
จ้าคนนี้นะ
หน้ามันยังไม่ทันขึ้นมา นี่มันจะขึ้นมาตามนี่แหละ ตามหนอง เล็กน้อยๆแบบนี้
ว่าว่ามีเนี่ยนะเนาะขนาดมีปลาใหญ่ขึ้นเนาะ
เออ ป้าโถ ลึก
อ๋อปลาซิวเนาะ
ปลาซิว โอ้เขาเจ้าใส่ ใส่อวนไว้นี่ ปลาซิวเต็มเลย โอ้ยพุ่นอ่ะ
อ๋อ
ผมมาใส่มั่งวะเธอน่ะอ๋อจนขาว ขอเบิ่งหน่อยเด้อ โอ้โธ่ โอ้
เล่านี่มืออื่นเจ้าคุณมายามปะ
สุดยอดเลย
พูดอ่ะตลอดสายเลยผู้
ตลอดสายเลยครับ ปลาซิวทั้งนั้นเลย
หารางวัลไปไงเขา
เดี๋ยวปลาใหญ่มาเล่นน้ำเนาะ
อืม
อ๋อมือใหม่เอามาใส่มั่ง แต่ไม่รู้อะถ้าว่าฝนบ่ตกน้ำบ่ไหลมันก็บ่น่ามาเล่นเนาะ
บ่บ่มาดอก
เฉพาะฝนตกอย่างเดียวครับ <laughs> เอาทุกอย่างหาอยู่หากินได้ออกมาแหละพี่น้อง อ๋อปลาเข็ง
ไหน
นี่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 
ไหนไหนไหน
มันปีนอยู่บนตะเบงดิ
เออพระเจ้ามาบ่งมองกับเจ้าแล้ว
<laughs> มันปีนบนตะเบงนี่ อุ๊บอุ๊บ เด้ เดี๋ยวเป๊กกับเป๊ก
เรียกว่า
เอาบ่
อุ้ยปลายังวะ ปลาตำเห
<laughs> ปลาตะเพบ่
อืม
นะ ได้ไหมครับ มาแล้วอวนเนี่ยนะ
อ่า
สุดยอดเลยปลา สุดยอดเลย
โอ้สุดยังบ้านนี่
มันได้ทุกวันไหมหรือว่าเฉพาะฝนตก
ไม่เนี่ยจะพวกฝนตกเนี่ย
อืม
โอ้ย เหติด
เหติด
เหติดต่อ
เหติดต่อ
ได้ไหม
ไม่ครับมาจับอึ่ง
มาจับไปอึง
โอ้
เลยติดแหมาด้วย
มาจับอึ่ง
ติดอ่ะโอ้
โอ้ดูนะนู่น
สุดยอดเลยผมยังเนี่ย
นู่น
คุณอ่ะ
สุดเลย
หมดไปรอบนึงแล้วเมื่อกี้สามโลกว่า
ผมปลด สามโลกว่ารอบนึง
จำได้ไหม
จำได้ครับ
<laughs>
โอ้สอง
แต่รอดเลยนะ
ช่วงฝนเออช่วงฝนตกเยอะอ่ะปลาหมอขึ้นดู
รอบสองแล้วนี่ อืมเนี่ยผมจับได้
นู่นนะดอนไอเอาไปครึ่งถัง
สองสามตัวเมื่อกี้นี่ตรงเนี้ย
เออ มันขึ้น
มันขึ้นนะ พากันมาจับอึ่ง <laughs> อึ่งร้องดี <laughs> โอ
เนี่ยตอน้กลางคืนเนี่ยหวาดได้มันน้ำมันไม่ร้อน
อืม ครับโอ้สุดยอดเลย
ดูพอได้ปลดนู่นยาวไปนู่นเลย <laughs> ติด
ยาวเลยนะ อันนี้ปลดไปรอบนึงแล้วนะรอบสอง
หมดไปรอบนึงได้ได้สองสามกิโลได้ปลาซิวทั้งนั้น
โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องปลาซิวตัวสวยๆงั้นเลย กี่เซนครับนี่ โอ้ปลาช่อน
โอ้ยไปชน
ถึงว่า
เฮ้ย
<laughs>
ได้กี่ตัวปลาช่อน
เพิ่งมาเนี่ยครับ
ตัวเดียว
เครื่องที่แรกเลย
ตัวเดียวครับ
ขึ้นมาก่อน โอ้ อซอนแต่ปลาซิว ว่า
นี่ลูกปลาขึ้นเยอะเลย
พับลูกปลาขึ้น โอ้
ว่าอยู่ป่ายังตำเห
ตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ดูพุงอิ่ม
<laughs> อิ่มอิ่มลูกปลา
นี่เลย หาอยู่หากินหมาน มันมากินลูกปลาเลยนี่
อ่า
อ้วนตุ๊บเลย
อืมสองเด้งอึ่งก็ได้ปลาก็ได้อันนี้
ดู มันดูดนะ
โอ้ ใช่ไหม ถุงแย่งแล้วเอาใส่อึ่งไปแล้ว ปลาปลาปลาขาวใหญ่อีกตัวหนึ่ง
เกือบเกือบกิโลนะ
ครับ
นั่นหอย
พอได้ต้ม
<laughs>
<laughs> พอได้ต้ม
เหมือนปลาหมอ
โอ้อึ่งเต็มในท่อเลย <laughs>
ต้มยอดมะขามเนาะ
ครับ ต้มใส่ยอดมะขาม อืม กบยังไม่ได้มากหรอครับ
อืมยังมันรู้
อืม
นู่นต้องสวนเรียนเท่าแก
<laughs>
โอ้คืนแรกคิดดู
เยอะ
สี่ห้ากิโลแกว่าแก้ซื้อมาปล่อยไว้สองพัน
โอ <laughs> กบเลี้ยงรุดนะ
โอ้มันไม่แกมาปล่อยไว้ในบ่อในสวนเรียนน่ะ
อ๋อ
ว่ามันคุ้นจัง
ยังไงมัน
ดู จับเอาก็ได้เอาตัวได้เนาะ
<laughs> สุดยอดเลย ทั้งสายเลย กี่เซนครับนี่
เส้นครึ่งวันปลาซิว
เซนครึ่ง อืม
แต่ทำปลาล้าเนาะ
พอดีเลย ตัวขาวๆ เดี๋ยวพากันเดินเลาะหากบไปทางนู้นครับ มาลุ้นฝั่งนี้ครับ ฝั่งนู้นโอ้ยอดซอนปลาซิว อดซอนปลาซิวพระเจ้า เต็ม มองเต็มอวนเลย
ได้เราสามสามโล สามสองสามโลได้อยู่กับซิวป๊อดลึก
ได้ฮะ ลึกได้เมื่อกี้นี่ก็เต็มเลยจนบ่มีว่างปอด ติดทุกตาเลย
สุดตา สุดตาของ ตามอง
อืม เราได้สูตรแล้วสะฝนตกเขามาใส่ <laughs> มาลุ้นจะได้ปลาช่อนอีกบ่โอ้ปลาช่อนก็ได้ ปลาข้อหรือปลาช่อน
ย่านมาหากินปลาน้อยจริงๆ
อืมมันมันมาเล่นน้ำไหล
อืมฝั่งนี้น้ำไม่ไหลไม่รู้จะมีไหม
อ้าว
เกาะมาทำไมเนี่ย โอ้ย
เฮ้เปิดแล้วปะ
เนื้อเปิดแล้วนี่
บตุบบตับเลยปะ
นิ่งคิดเลย
บ่คือเมื่อกี้เลยเนาะ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยถึงมาเทิงสิ
โอ้ยผมพอเลย
โอ้ยเนี่ยบาทนี่นี่เสียถึงมาเทิงสิ
บ่ได้บ่ได้บาทนี้ เฮ้ปีน
เสียปี เสียปี เฮ้ย
โอ้ปานนั้นยังได้อยู่
อ่านิน
โอ้
อันนี้
ให้ปนินมาทอดอีกก็พ้นเอา มาหาอยู่หากินพี่น้อง บ่พลาด ให้ทั้งปลา ให้ทั้งอึ่ง กบผมบ่เห็นเลย
เนี่ยไปเจอ
เอามัดปากไว้เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ข้างบนก็ได้
โอ้บักหอยเมื่อกี้นี่หัวคาดไส้เลยได้เหียพื้นนี่นี่หน่วยใหญ่ได้ผู้
เนาะ หอยจูบพี่น้อง โอ
มันจูบ้
คุณน่ะ
ไรขนาด นี่หน่วยใหญ่
โอ้ยใหญ่
คาดไส้เลยได้นี่
คุณน่ะ อ่าทุ เครื่องสัก สามที เหลือแกงเลยแหละนี่ หอยจูบรุ่นนี่ มีตัวใหญ่ๆอ้วนๆอ้วนเลยพี่น้องแบบนี้ ถ้าเรากดลงไปมันไม่ยุบแสดงว่ามันอ้วน มันซอนมันซอน เดี๋ยวมือใหม่เอาค่อยมาทอดแหเอาหอยจูบเนาะ
อืม
เอามือเกง ได้การ
เอาเอาเหตานุ่มกว่านี้มา
น้อยกว่านี้สักหน่อย
อืม
เดี๋ยวเราไปดูผลงานของเรากันครับว่าได้อะไรบ้างวันนี้ มาพี่น้อง มาเบิ่งผลงานของเราอันนี้ถุงอึ่ง หลายขนาดอึ่งนี่ นี่มานี่ ในป่าเมื่อพร้อม อ๋อตัวบางใหญ่ <laughs> ป่าบืนปลาซอยปลาซิวพระเจ้า เอาครับวันนี้กสิพากันเมื่อละครับ เอาครับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ